แฮกเกอร์ผมขอร้องอ่ะจะนั่ง จะเอาคลิปกูออกไปทำไม หมดการยูทูบเบอร์ของผมผมไม่มีคลิปจะลงแล้ว เรื่องแฮกเกอร์แล้วขอร้อง ทำไม แฮกเกอร์ผมขอร้อง ขอร้องมีเพื่อนนะเพื่อนเขากดไลค์ผมอะ แล้วมันก็ โอ้ยเอ้ยหมดกันยูทูบเบอร์กู แล้วขวัญของน้องคนดีเป็น เฮ้ยแย่เกยหมดกัน ไม่รู้จะทำไงละ เดี๋ยวกูจะไปดูวิธีของบีเดอะกาไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยเด็กเด็กเหี้ย ไอ้แฮกเกอร์หัวควย เหี้ยไอ้หน้าหีเหี้ยแฮกเกอร์เวน ทำไมทำไมโทรศัพท์มันต้องตั้งแอปแฮกเกอร์ขึ้นมาด้วยวะ ถามจริงโอ้ยแฮกเกอร์มึงอย่าได้ไหมขอร้อง